น้ำใจไทยเพื่อไทย คุณนันทิยา ภัทรมูล หรือแม่นัน คุณครูช่างอิเล็กทรอนิกส์วัยเกษียณ ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายผัดไทย แต่ความเป็นผู้ให้นั้นมันไม่ได้จบแค่วัยเกษียณครับ เนื่องจากมีความชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหาร จึงมีความคิดที่จะสอนการทำผัดไทยให้กับผู้ที่สนใจมาเรียนฟรีๆครับ
พอสักช่วงหนึ่ง นึกถึงว่า เอ้ยน้ำผัดไทยเราทำขายมาตั้ง ห้าหก ปี แล้วมีคนชอบเยอะมากนะคะ ก็เลยประกาศทางเฟซอะลูกรับสมัครทางเฟซว่าใครสนใจอยากเรียนน้ำผัดไทยสูตรของป้า ให้มาป้าสอนฟรีนะคะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นจากจากตรงนั้น คือนึกถึงทีไรมันมันมันเป็นสุขอะ มันปิตินี่นี่คือสิ่งที่ที่ป้าได้ แล้ว มีคนทักมาหาว่าหนูหนูทำหนูเอาไปต่อตรงนั้นหนูทำอย่างนี้เขาเขาตอบสนองออกมาดีอะลูกมันเกิดความภูมิใจนึกถึงเมื่อไหร่มันก็เป็นสุข
การเสียสละเวลาช่วงวัยเกษียณของแม่นันนั้น ทำให้หลายๆคนที่มาเรียนได้รับความรู้ได้มีอาชีพเป็นของตัวเอง โดยที่แม่นันไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลยครับ ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่น่าชื่นชมทีเดียว
แล้วมาเรียนครั้งแรกคือตอนนั้นพี่นันก็ทำเป็นเลยไหมคะ
ทำเป็นเลยค่ะ ทำเป็นเลย
แล้วหลังๆก็คือมาเอาเหมือนประสบการณ์
ทำเป็นเลย ใช่มาเอาเทคนิคมาดูมาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าของอาหารทุกอย่างอ่ะ มันต้องพัฒนา มันต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ของแม่นันเขาเนี่ย หนึ่งได้สุขภาพได้อะไรด้วย พี่นันรู้สึกว่า มันมันมันโอเคมากนะ ที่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 แม่เขาสอนแล้วแม่เขาก็จริงใจ ก็ขอบคุณแม่มากๆที่อ่าทำให้เราได้มีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพ
เรื่องจริงผ่านจอ